พ่ออาบน้ำให้แล้วครับ พ่อเสียสละผ้าขนหนูให้ โอเว่นบราวน์ แม่ไม่อยู่ พ่อต้องลุยเอง วันนี้อาบน้ำให้ม่อมแม่มาหลายวันแล้ว นี้พ่ออาบน้ำให้ละ หอม หอมแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้เล่นน้ำนะครับ วันนี้พ่อไปทำธุระครึ่งวันเลย ไปซื้อของให้โอเว่นบราวน์จูเนียร์ เอ้ยเอ้ย เช็ดก่อนเช็ดก่อน เดี๋ยวไม่สบาย แดดร้อนนี่ อากาศร้อนๆ ปากช่องร้อนอบอ้าวแม่ ฝนจะตก เดี๋ยวเช็ดก่อนเช็ดก่อน รอ วันนี้จะได้นอนด้วยกันละ <laughs> วันนี้พ่อจะออกไปนอนด้วย บอกแม่หน่อยสิ แม่ ลางออกจากงานได้แล้ว มาหาโอเว่นด่วน มาหาโอเว่นกับบ้านหมด บอกแม่ลาออกจากงานเลย เดี๋ยวพ่อเลี้ยงเอง เหนื่อยมาก เด็กๆชอบเล่นน้ำมากครับ เมื่อกี้ โอ้โห รดน้ำนี้เล่นกัน อิจฉากันอีกแล้ว จะอาบพร้อมกัน เหมือนบาวกับโอเว่นเลย รุ่นพี่ ไม่ยอม ต้องอาบพร้อมกัน เดี๋ยวพ่อเช็ดให้ เดี๋ยวพ่อไดร์ขนให้ หอม พ่อ หอมมาก ตัวเล็ก อ่ะ เดี๋ยวพ่อเช็ดให้น้องก่อน มานี่ มา มา พ่อเช็ดให้ แฟนเพจถามใครเป็นใคร พ่อก็ยังงงเลยนะครับ ตอนแรกใส่ปลอกคอให้ กัดกันอีก เล่นกัดปลอกคอ เอ้า <laughs> ผีผ้าห่ม มานี่ เดี๋ยวตกนะ เบา โอ้โห น้ำหนักกี่กิโลเนี่ย กินนมแพะทุกวัน เดี๋ยวเช็ด อ่ะ นั่งลงอ่ะ นั่งลง นั่งลง เอา เอา ไปชนมือถือพ่อทำไมเนี่ย เอา เอา เช็ดเท้า เช็ดเท้า หู หู โอ้ ผ้าขนหนูพ่อนี่ เดี๋ยว เอา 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 เดี๋ยว เช็ดให้เช็ดให้ เดี๋ยวค่อยไดผมนะครับ อ่ะ นี่ มานี่ตัวเล็ก เว้น มาลงลง มาเป่าก่อน อุ่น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  โอ้พ่อลืมซื้อแปรง เดี๋ยวใช้หวีพ่อไว้ก่อน ปรับไม่เอาร้อน เอาลมเย็นเป่า เฮ้ย <laughs> มาแล้วลง มานั่งมาจับพ่อเนี่ย มาแอบเข้าบ้านเลย เดี๋ยว นั่งลงเว้ยนั่งลง อุ้ย ทั้งคนทั้งหมาใช่ใดตัวเดียวกัน อันนี้ก็ไดพ่อนะ เดี๋ยวแม่จะเอามาให้ โอ้ย ปุ๊กลุก ลูกใครนะ ลูกใครอ่ะ อ๋อบาวนี่ โอเว่นจะตัวเล็ก โอเว่นจะตัวเล็กกว่าบาวนะครับ บาวนี้จะตัวใหญ่หน่อย ดื้อดันทุลัง เอาไม่อยู่ แต่เห็นตัวอย่างนี้อยู่ที่ประมาณสักน่าจะไม่ถึงเดือนครับ เดือนที่3นี้แข้งขายาวแน่ มันจะเหมือนมนุษย์ต่างดาวโกลเด้น ช่วงเดือนที่3เนาะ <laughs> เนาะเว้ยเนาะ <laughs> บาวอิจฉา อ่ะ <laughs> เย็นเย็น สบายสบาย อ๋อโตดโตด เงาเงา โอ้พ่อลืมซื้อแปรง นี่ครับ อาบน้ำได้ รอเลย ฮะปูมาให้พ่อ มานี่ ดาวนี่ เว้ยเว้ยหุยกัดไฟไปนี่ เดี๋ยวไฟดูดนี่ เอา เช็ดกัน อีกนิดนึง เท้า เท้าเท้า อ๋อ เอา เช็ดก่อน <laughs> เต็มจอเลยเว้น เว้นตัวเล็กครับ บาวตัวใหญ่ แต่ถ้ามีน้ำตาออกนี่เหมือนบาวเลยตอนเด็กๆบาวผู้พี่ น้ำตาก็จะไหล เอาตกนะบาวนี้ โอเคครับ คืนนี้เตรียมนอนด้วยกันพรุ่งนี้พอไปทำงาน <laughs> เดี๋ยว ตัวเล็ก เอา รอ เฮ้ยนี่ เห็นไหม อ้าวนั่นบาวนี่หว่า จำผิดจำถูก นี่บาวนี่โอเว่น โอเว่นตัวเล็กกว่า นะ อ๋อมานั่งบนตักพ่ออีก โอเว่นอิจฉา อ่ะตดใส่พ่อเลยบาว เดี๋ยวโตอีกหน่อยได้กินขนมแล้วนี่ตัวเล็กอยู่ขนมไม่ได้ เดี๋ยวกินข้าว เอา เดี๋ยวไปหูไปหู ของเออ เฮ้ย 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 ไม่กิน ใครไม่เจ้ากินเอากินน้ำ กินน้ำ